คลิปนี้ส่งตรงถึงคนที่มีสภาวะดื้ออินซูลินแล้วอยากจะเปลี่ยนหุ่น มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ที่เรามาเจอกันออสการ์จะบอกรายการอาหารและเครื่องดื่ม ที่คนที่มีสภาวะดื้ออินซูลินควรหลีกเลี่ยง และคุณสามารถดูคลิป 7 เทคนิคในการทำให้สภาวะดื้ออินซูลินหาย ออสการ์มีโพสต์เอาไว้ในช่องนี้นะคะ ตามมาดูได้ค่ะ ส่วนคนที่ไม่มีปัญหาดื้ออินซูลิน ถ้าหลีกเลี่ยงของที่ออสการ์กำลังจะบอกต่อไปนี้ได้รับรองเลยค่ะ เอวบางรออยู่ข้างหน้าแน่นอน เนื้อวัวหรือเนื้อหมูที่ติดมัน Compound Butter ก็คือเนยที่ผสมนะคะ มีเปอร์เซ็นต์น้ำมันเนยน้อย ส่วนที่เหลือก็จะเป็นน้ำมันพืช อันนี้เราต้องหลีกเลี่ยงนะคะ ครีมเทียม นมข้นหวาน น้ำผลไม้ แอลกอฮอล์ ขนมไทย และอาหารที่ทำจากกะทิ น้ำมันมะพร้าว ไอศครีม เบเกอรี่ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นขนมปัง ครัวซอง เครป คุกกี้ เค้ก ชีสพาย พายไส้ต่างๆ ซาลาเปาทอด ซาลาเปาไส้หวาน ของทอด ปาท่องโก๋ โดนัท น้ำมันปาล์ม ช็อกโกแลตที่มีส่วนผสมของนมครีมและน้ำตาล อาหารหรือขนมก็แล้วแต่ที่มีส่วนผสมของมาการีนเนยเทียม shortening เนยขาว อาหารแปรรูปที่ผ่านกระบวนการผลิตสูง ไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกหมูยอปูอัดน้ำสลัดต่างๆ ซีเรียลมันฝรั่งทอดกรอบ อาหารสำเร็จรูป อาหารแช่แข็ง น้ำอัดลม น้ำชงรสหวานๆ ที่มีส่วนผสมของนมข้น น้ำตาล น้ำผึ้ง ครีมเทียม นมข้นจืด นมข้นหวาน เช่น คาปูชิโน่ เฟรปเป้ ลาเต้ ชานมไข่มุก เครื่องดื่ม Energy Drink โปรตีนบาร์ snack ซอสเซจชีส มายองเนส น้ำสลัดต่างๆ ซอสมะเขือเทศ และซอสและน้ำจิ้มต่างๆ นี้ที่บอกเนี่ยหมายถึงที่เขาผ่านกระบวนการผลิตสูงมานะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพวกนี้เขาจะมีทั้งสารกันบูด ใส่วัตถุเจือปนอาหารมีสีมีกลิ่นมีรส คุณผู้ชมก็สามารถที่จะอ่านหลังฉลากได้ค่ะ เป็นไงคะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว มีใครรู้สึกบ้างว่า โอ้ยแล้วจะเหลืออะไรให้ฉันกิน ตายแล้วไอ้นี่ก็ห้ามไอ้โน่นก็ห้ามห้ามไปหมด มีใครรู้สึกแบบนี้บ้างคะเห็นหน่อยว่ารู้สึกมาค่ะ ออสการ์จะปลอบใจให้ฟังว่าของที่กินได้ก็มีอยู่เยอะเลยค่ะ ของที่กินนะคะ แล้วจะช่วยให้เปลี่ยนหุ่นได้ อีกทั้งยังช่วยให้อินซูลินมัน sensitive มากขึ้น สามารถที่จะหายจากอาการดื้ออินซูลินได้ เช่น ให้คุณเปลี่ยนมากิน carb เชิงซ้อนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวไม่ขัดสีสายพันธุ์ต่างๆ ข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวสังหยด ข้าวกล้องระยะน้ำนม คีนัว ข้าวโอ๊ต บัควีต ถั่วห้าสี ถั่วเปลือกนิ่มนะคะ ถั่วดำ ถั่วแดง ถั่วเขียว ถั่วขาว ก็เน้นกินผักเยอะๆนะคะ กินผักที่ carb ต่ำ เช่น บรอกโคลี ดอกกระหล่ำ ผักใบเขียวต่างๆ ทานได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกวางตุ้ง คะน้า เคล กระเจี๊ยบผักกาดขาว พวกพืชสมุนไพรบ้านเราต่างๆ นี่ก็ดีมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นใบกระเพรา ใบโหระพา ขิง ขมิ้น อบเชย ส่วนของโปรตีนก็กินไก่กินปลาเต้าหู้เทมเป้ เห็ด แล้วก็เพิ่มการกินไขมันดีเข้าไป แหล่งของไขมันดีก็เช่น ปลาที่มีไขมันดีเยอะๆนะ ไม่ว่าจะเป็นแซลมอน แมคเคอเรล ซาดีน ปลาช่อน ปลานิล ปลาทับทิม เป็นต้น กินไก่ก็เลือกกินเป็นอกไก่หรือสันในไก่ไม่กินหนังนะคะ ถ้าอยากจะกินหมูบ้างก็ได้ค่ะ ก็กินหมูสันนอกหรือหมูสันใน เอามันน้อยๆนะคะ หมูสามชั้นเนี่ยลืมไปได้เลยค่ะ ทานผลไม้สดได้นะคุณผู้ชม แต่ต้องจำกัดปริมาณนะคะ เช่น เบอร์รี่ เมลอน แคนตาลูป แอปเปิล ส้ม เป็นต้น สิ่งที่กินได้เนี่ยก็จะไปตกล่องป่องชิ้นกับอาหารแนว low carb เลย ซึ่งถ้าเกิดใครสนใจอยากเรียนรู้เพิ่มเติมอาหารแนว low carb สามารถดูเมนูได้ในช่อง Life Go Lean ค่ะ หรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้โปรแกรมลดลีนบางภายใน 7 วัน ก็พิมพ์สนใจเอาไว้ได้เลยนะคะ หรือไม่ก็ทักที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลยค่ะ โปรแกรมหลักพันเท่านั้นค่ะ แต่พาคุณเปลี่ยนหุ่นพลิกชีวิตแบบสุขภาพดีได้จริงๆค่ะ ใครอยากลีนแบบสุขภาพดีด้วย IF อย่าลืมกดติดตามออสการ์ในช่อง Life Go Lean นะคะ ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนลดหุ่นอย่างสุขภาพดีนะคะ